แถวนี้มีป่าลึกลับ ชาวบ้านก็เชื่อว่าในนั้นมีแหวนวิเศษที่สามารถเสกความอุดมสมบูรณ์ได้
Stella, if anything happens, you say code Bravo one two five, and the rescue team will come.
No, Daddy, take me with you. Stay away! Bravo one two five! Bravo one two five! ซอยข่อยแน่ซอยข่อยแน่
บราโวหนึ่งสองห้า ถึงเวลานำหาเขาแล้วเด้อลูก หนึ่ง ให้เอากำไลไปเก็บแหวนวิเศษอยู่ดอนหาย สอง ให้เอาไปเปิดเครื่อง Taklee Genesis ในค่ายรามสูร สาม ให้ใช้พิกัดที่เพิ่นให้มา แล้วลูกน่ะสิพาพ่อกลับมาหาพวกเราได้
หนูจะเอาพ่อกลับมาให้ได้เลยนะ
ทางเดียวที่เราทำได้ คือเราต้องเล่นเกมนี้ไปจนจบ เธอจะลองเชื่อความรู้สึกตัวเองอีกสักครั้งไหมล่ะ
ฉันกลัวว่ามันจะผิดเหมือนที่เคยผ่านมา